เข้าดงเข้าดอยเนี่ยคงจะไม่ใช่ เพราะว่าเวลามาจับคำภาวนาเนี่ยค่ะในการปฏิบัติสมถกรรมฐานเนี่ยหรือว่า มาแผ่เมตตาอะไรเงี้ยค่ะใจมันจะ พัฒนาขึ้นไปตามลำดับนะคะพัฒนาดีขึ้นนะคะนั่นแหละเนาะฉะนั้นเนี่ยเราก็ มาลงมือปฏิบัติแล้วก็พิสูจน์ทดสอบพิจารณาไปพร้อมๆกันนะคะว่าเอ๊ะมันดีขึ้นยังไงความคิดคำพูดการกระทำมันเปลี่ยนไปยังไงที่หลวงตาบอกว่า จิตเบาจิตมันเพลินในการภาวนาในการปฏิบัติกรรมฐานเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นแหละเนาะ ตอนแรกอะค่ะเราไม่รู้หรอกเพราะว่าเราไม่ใช่นักปฏิบัติธรรมมาก่อนผู้พูดเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ เวลาเรามาฟังท่านนะคะเราก็ฟัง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 แล้วเกิดความลังเลสงสัย เกิดความอยากรู้อยากเห็น ว่าใช่เหรอคะจริงเหรอคะหนูจะทำได้เหรอคะนะคะ กายสว่างมีจริงเหรอคะพระสว่างพระผงหรือพระเนี่ยที่เราคล้องคอเนี่ยค่ะพระสว่างมีจริงเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเหล่าโลกวิญญาณที่มารับบุญมีจริงไหมคะเขาจะมารับบุญและปรับภพภูมิได้จริงไหมแสงสว่างณเวลาที่เรานั่งสวดมนต์เนี่ย ที่เราน้อมนำมาเนี่ยหรือว่าแม้แต่แสงสว่างออกจากตัวเราเนี่ยมันมีจริงไหมอะไรเงี้ยเราก็สงสัย เพราะว่าเราจะรู้สึกว่า มันเหมือนหนังไซไฟหรือเปล่าคือเหมือนหนังที่แบบสามารถ ทำไมมันสามารถมีแสงหรือมีอะไรหรือสู้กันทางจิตได้อะไรเงี้ยนะคะประมาณนั้นเพราะด้วยความที่ เราเป็นคนธรรมดาเราก็จะเน้นในกายหยาบนะคะเราก็จะไม่เน้นว่าอะไรเราจะไม่เน้นเชื่อในสิ่งที่มัน ตาเนื้อมองไม่เห็นนะคะแต่เมื่อเรามาฝึกปฏิบัติ ตามลำดับขั้นตอนที่ท่านสอนนะคะผู้พูดเนี่ย ท่านบอกให้ทำว่าภาวนาไปก็ภาวนาแผ่เมตตาไปก็แผ่เมตตาไป เห็นอะไรที่เป็นบุญกุศลคุณความดีก็อนุโมทนาบุญไปผู้พูดก็ทำแบบนี้ค่ะ ท่านบอกให้ทำก็ทำอะค่ะก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าไปสู่จิตที่มันละเอียดหรือพัฒนาขึ้นไปของจิตในลักษณะ แบบไหนวันเดือนปีที่เท่าไหร่มันถึงจะเห็นแบบนั้นอะไรเงี้ยนะคะที่จะเห็นกายสว่างพระสว่างจิตสว่างอะไรเงี้ยนะคะ หรือเห็นแสงสว่างของบทสวดณขณะที่นั่งสวดมนต์อยู่ ไม่รู้นะคะว่าจะต้อง ทำไปกี่วันกี่เดือนกี่ปีแต่รู้ว่า ในความเชื่อนะคะรู้ว่าการแผ่บุญให้กับมนุษย์สัตว์โลกวิญญาณเป็นบุญนะคะ รู้ว่าการนั่งสวดมนต์การนั่งสมาธิเป็นบุญนะคะทำบุญทำทานเราก็เชื่อว่าเป็นบุญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ด้วยความที่เรามาอยู่เมืองนอกเนี่ยเราก็จะเลยจะเน้นในการปฏิบัติธรรมแบบ ภาวนานะคะแบบภาวนาแบบแผ่เมตตาอย่างเงี้ยเพราะว่าเราคิดว่าเราไม่ได้ทำบุญง่ายเหมือนอยู่เมืองไทยอะไรเงี้ยค่ะ